สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมบูธสินค้าในเครือมหาจักรที่โชว์รูมของ AUDIOCITY กันนะคะ โดยสินค้าในโซนนี้จะมีสินค้าแบรนด์ดังจาก Shure JBL และ Soundcraft ค่ะ ในบูธของ Shure จะมีไมโครโฟนประเภทต่างๆ มากมาย คือไมค์สายจากซีรีส์ Nexadyne ซีรีส์ Beta และซีรีส์ เค เอส เอ็ม ไมค์ลอยซีรีส์ เอส แอล เอ็กซ์ ดี และซีรีส์ บี แอล เอ็กซ์ ค่ะ รวมถึงไมโครโฟนสำหรับจับเสียงเครื่องดนตรีด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหาไมโครโฟนคุณภาพดี แข็งแรงทนทาน ห้ามพลาดบูธนี้เลยค่ะ ถัดมาเป็นบูธของ JBL จะมีลำโพงกลางแจ้งใช้งานในสวนให้ชมค่ะ ประกอบด้วยลำโพง Ground Stage รุ่น จี เอส เอฟ หก และ จี เอส เอฟ สาม ลำโพง Mushroom Landscape อย่างรุ่น Control แปดสิบแปด เอ็ม และ Subwoofer In Ground Landscape รุ่น จี เอส บี แปด และ จี เอส บี สิบสอง ด้วยค่ะ พร้อมกับลำโพงติดผนังรุ่นต่างๆ ที่มีรุ่น Control ยี่สิบสามขีด หนึ่ง แอล Control ยี่สิบห้าขีด หนึ่ง แอล และ Control ยี่สิบแปดขีด หนึ่ง แอล ที่เป็นซีรีส์ยอดนิยม และสินค้าจากแบรนด์ Soundcraft ก็มีดิจิตอลมิกเซอร์รุ่นยอดฮิตอย่าง ยู ไอ ยี่สิบสี่ อ ให้ได้สัมผัสตัวจริงกันอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีสินค้าประเภทอื่น ๆ เช่น แอมป์ขยายเสียงจาก Crown เครื่องเล่น ดี เจ จาก Pioneer ดี เจ และลำโพงมอนิเตอร์สำหรับงาน ดี เจ และโปรดักชันด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากมาสัมผัสเสียงที่ดีกับสินค้าคุณภาพดีๆ แบบนี้ สามารถเดินทางมาที่โชว์รูม AUDIOCITY ค่ะ โชว์รูมของเราตั้งอยู่ที่ซอยเทพรักษ์ ห้าสิบเอ็ด สะพานใหม่ เข้าซอยมานิดเดียวจะเห็นตึกสวยๆ แบบนี้ก็เลี้ยวเข้ามาได้เลยนะคะ โดยเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ แวะมาทักทายกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ